ครับสวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยเด้อ อากาศมืดครึ้มฝนตกครับอยู่ทางบ้านผู้ใหญ่น้อย ฝนตกเศร้าแล้วกะร่วมพ้นครับ อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแนวมักครับผู้บ่มักค่ะ เพิ่นก็ด่ามาอยู่ เนาะ โอ้ยสร้างเป็นเว้ยบ่มักก็เลื่อนผ่านก็ได้เนาะ เอาเสียนลอง
เอาละครับ
มืดครึ้มครับอันนี้ท่านร่องครับ มาต่อนกทางใดมือนี่ มาต่อนกอยู่ทางโซนบ้านดงหวายครับตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงอุดรมืดครึ้มเนาะ มีนกป่าขันบ่มีครับ ผลเสี้ยนล่องสองท่านล่องจักโตครับมื้อนี้ สองเสี้ยนล่องสองท่านล่องสองผมหนึ่งครับ เอา สรุปคลิปมือแรงอีกเทีนึงเด้อครับพี่น้อง ครับอาจารย์ หลังจากใส่แล้วอยู่ตีนบ้านดงหวายนี่ครับท่านล่องใส่ไว้นี่ผมใส่ไว้เลาะเฮือนเขาเจ้า เสี้ยนล่องก็ใส่ไว้ทางเฮือนเขาเจ้าทางนี่ครับ ฝนตกครับ พากันมานั่งลี่อยู่พี่ เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้านมเปรี้ยวครับ ใส่อยู่รอบ้านหลัง คุณละพุ่น เป็นนกเสียงน้อยเขาครับใส่นี่ต้นจังหางนี่ครับ เอาเดี๋ยวให้เสี้ยนล่องไปเอาแล้วก็จีย้ายไม้ครับปุ้ยฝนดีครับเด้อพี่น้องทางเมืองอุดรอำเภอบันดุงครับ ไปล่องไปเอา ไปแล้วครับเสี้ยนล่องพุ่น เอาครับพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรก ของเจ้าหนุ่มเปรี้ยว แต้มแรกของทีมงานคือเซียนล่อง พระเอกของช่องครับเยี่ยม เยี่ยมอีดี เสียงน้อยๆ เป็นริ้วหอยเนาะ รุ่นอยุโดนเติบเอาครับเดี๋ยวสิพากันย้ายไม้ครับผม เอาเข้าถุงก่อนครับ เอา กับเจ้าหนุ่มเปรี้ยวครับ สุดยอดครับพี่น้อง สภาพอากาศมื้อนี้บ่เป็นใจครับเบิ้งรถครับสังเกตเบิ้งทันล่องรถกอด เนื้อฝนตกเปียกเบิดครับหนาวสิพากันเมื่อครับ ก็ที่ได้แต้มเดียวนั่นแหละครับเจ้าของเสี้ยนล่องนั่นละ นี่ นะครับ ในแต้มเดียวครับสิพากันด้วยเมื่อแล้วครับ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องหนาวหนาวสวัสดีครับท่านรองครับ สวัสดีครับเสี้ยนรองไป ยาวบ้านนี่ เมื่อบ้านครับ ไปแล้วครับพี่น้องพากันเมื่อบ้านแล้วโอ้ บ่ทาครับ หนาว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  ฝนตกดีขนาดเด้อทางอำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรครับ เอ้ย กลับบ้านกลับบ้านขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้อง ว่าแม่นฝนสิบ่ตกแห้งครับ ออกตอนเช้าครับเป็นครึมๆลิ่นๆว่ามันสิเช้าตอนบ่ายมันบ่เช้าครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ